อาอ้อยมาแวะร้านตำส้มนะคะ
อันนี้40 บาท
40 บาทยั่วๆค่ะ
อันนี้เขาเอาน้อยเฉยๆ
เดี๋ยว
ไม่เอาเยอะขอ40 บาท
ที่จริงเราเยอะอยู่นะแต่ลูกค้า
จาน 50 บาทนี่แหละ
ลูกค้าขอน้อยค่ะ
นะพอก่อนเนี่ย
ติดสองคนกัน
ยั่วๆนะคะ
เอาเฮียเฮียเฮีย ให้ลูกค้าเอา
โอ้ยน่ากินจังเลย
มันคือจานให้เฮาเลิศแท้
โอ้ยคุณอ่ะ
รับรองรสชาติถูกใจเลยแหละ
เออ
เด็ด
ร้านไส้เจ้าว่าสิมากินข้าวปุ้น
ได้กินแต่แม่
มี
เออ
ในถุงเฮาเด็ด
แค่นั้นแหละ
เดี๋ยวพี่น้อง
เก็บหมดแล้วมีแค่นั้นแหละ
ในถุงเฮาน่ะ
หรือวันนี้เหลือแค่นี้นะคะขายดีมากเลยค่ะ
เอาพี่ขาไก่ถุงนึง
เออ นี่มื้อนี้เหลือแค่นี้นะคะ มี
มีแล้วหมดแล้ว
โอ้ ตอนเย็นนะคะ กับข้าว เหมือนเดิมค่ะเหมือนเดิม มีไข่หนึ่งเนาะพี่น้อง ไข่หนึ่งนะคะ แหนมหมูนะคะ วันนี้ขายดี ขนมจีนหมดนะคะ กินแซ่บๆอาอ้อยก็นั่งกินน้ำค่ะ
ถ้าเราไปซื้อบ้านของน้ำมันเอง
นี่มีตำซั่วมีขนมจีนชุดหนึ่งนะคะ ตำซั่วพี่น้อง จุกจุกค่ะพี่น้องจุกจุก คุณนะเบิ่งดู กินอิ่ม กินอยู่บ้านอิ่มถึงญาติอยู่ต่างจังหวัดพี่น้อง ยั่วยั่วนะคะ ตำบัก เขาเรียกว่าตำซั่ว ตำซั่วใส่ขนมจีน
ชิมครับ
เอาแซ่บๆไปเลย
ป้าเพิ่นอยากได้รสชาตินี่
เออ น้องเป็นตาแซ่บบ่ เตรียมจานเลยเด้อพี่น้องเด้อ เตรียมจานเลยนะคะแซ่บๆยั่วๆถุงบักไงพี่น้อง กด อันนี้ลูกค้าอยากกินตำซั่วนะ
อันนี้เพิ่นว่าเผ็ด
ตำข้าวปุ้นนะพี่น้อง เพิ่นอยากกินตำข้าวปุ้น ตำข้าวปุ้น
แต่เม็ดกระถินบ่ครับ
โชว์ เท่าไหร่คะถุงนี้เท่าไหร่คะ
40ครับ
40 บาท40 บาทแซ่บๆพี่น้องถุงบักใหญ่ อาอ้อยสิมาเบิ่งต้นบักฮุ่งอาอ้อยเป็นจั่งใด ดีเจโจ้แฮ่งว่าเอาไปส่งตลาดเลยซั่นบักฮุ่งดกหลายพี่น้อง อาดเบิ่งบักฮุ่งอาอ้อยเด้อพี่น้อง ขายตำบักหุ่ง บักหุ่งก็ดกดก แต่บ่เอาไปตำขายเด้พี่น้องบ่เอาไปตำขาย จึงได้มัดเสือกไว้ พี่น้องเพิ่นจะได้มัดเสือกไว้นะคะ มันสิโงยค่ะมันสิโงย พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ แดดส่อง ดีเจโจเลาอันนั้นไว้ แดดส่องค่ะพี่น้อง สะอ่อนต้นบักฮุ่งหลาย อันต้นบักกอกเด้พี่น้อง จับหลีกก็บ่ได้ สะอ่อนบักฮุ่ง ฮุ่งเอาไว้ไหม บักฮุ่งเอาไว้ดูดกบ่ อาดสะอ่อนบักฮุ่ง บ้านขายตำบักหุ่งพี่น้อง บ้านขายตำบักหุ่งกับปลูกบักหุ่งไว้แต่บ่เอาไปตำเด้เอาแพงไว้กินสุกพี่น้อง เอาแพงไว้กินสุก <coughs> เอาแพงไว้กินสุกจ้า